เทศบาลตำบลปลายบาง มีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นเมืองน่าอยู่ มุ่งสู่ความเป็นเลิศของการศึกษา ชาวประชาเข้มแข็ง เทศบาลตำบลปลายบาง ตั้งอยู่ภาคกลางของประเทศไทย เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี เดิมชื่อ สุขาภิบาลปลายบาง ตั้งอยู่ที่อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 และได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงสถานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 เทศบาลตำบลปลายบาง มีพื้นที่ครอบคลุม 3 ตำบล 17 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลบางคูเวียง หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ตำบลปลายบาง หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 5 ตำบลมหาสวัสดิ์ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 5 บางส่วน โดยมีเนื้อที่ทั้งหมด 9,800 ไร่ มีจำนวนประชากร ณ วันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตามประกาศสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครอง ประชากรทั้งสิ้นราว 46,000 คน มีจำนวนครัวเรือนราว 23,000 ครัวเรือน เทศบาลตำบลปลายบาง บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์และนโยบายของนางวลัยพร อัจฉริยประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลปลายบาง พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ที่พร้อมจะพัฒนาท้องถิ่นเทศบาล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยส่วนรวม ส่วนราชการของเทศบาลตำบลปลายบางประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองการศึกษา กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง กองสวัสดิการสังคม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการเจ้าหน้าที่ เทศบาลตำบลปลายบาง มีโรงเรียนในสังกัด ซึ่งรับถ่ายโอนมาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 6 แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งจัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตั้งอยู่ ประกอบไปด้วย โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสุนทรธรรมิการาม โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสิงห์แจ่มชื่นวิทยาคม โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดโบสถ์ โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดอุบลวนาราม โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดโคนอนราชบำรุง และโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดส้มเกลี้ยง เทศบาลตำบลปลายบางยังมีสถานพยาบาล ประกอบด้วย ศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลตำบลปลายบาง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปลายบาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาสวัสดิ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางคูเวียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดหูช้าง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดสุนทรธรรมิการาม นอกจากนี้เทศบาลตำบลปลายบางยังมีศูนย์บริการสาธารณสุข สถานธนานุบาล ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการและผู้สูงอายุ หอประชุม และสนามกีฬาไว้ให้บริการแก่ประชาชนในเขตเทศบาลและพื้นที่ใกล้เคียง เทศบาลตำบลปลายบางดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนา 6 ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกมิติ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านการบริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาด้านการบริหารจัดการและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค สาธารณูปการ ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม ความปลอดภัย และการรักษาความสงบเรียบร้อย ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาด้านการวางแผนการลงทุนพาณิชยกรรม การท่องเที่ยว เกษตรกรรม และอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาด้านการวางแผนการส่งเสริมการลงทุนพาณิชยกรรม การท่องเที่ยว เกษตรกรรม และอุตสาหกรรม ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาด้านศิลปะโบราณ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาด้านศิลปะโบราณ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เทศบาลตำบลปลายบาง มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป